บทที่สิบสาม อนัคขณะ อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคยทาเยตตะโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุมันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสนิยานะยิทัง รูปัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยสมาจะโข ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาพาทายะ สังวัตตินะจะละภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสนะยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพตถะจะเทวนายะ เอวังเมเทวนาโหตุ เอวังเมเทวนามาอโหสีติ ยสมาจะโข ภิกขเวเทวเวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตติจะละ ลัพพติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสนะยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตา สันตัสมาสัญญา อาพาทายะสังวัตติสนะนะจะลัพเพติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอมังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสังสุ นะยิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทะ จะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะลัพพติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา ภะ อะภะวิสสะ นะทิยัง ยะทัง วิญญาณัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพถะ จะวิญญาเน เอวังเม วิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะ สังวัตตินะจะลัพภติ วิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัทธมัจยัตถะ ภิกขเวรูปังอนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาปะ วิปะนา ลินามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมิ เอเมโสเม อัตตติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญะถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุ สิตุงเอตังมะมะเอโสมะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตติงกิมมัญญะถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตัสสุขัง วาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุ ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิมมัญญะถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวา ตังสุขัง วาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังตุนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสสะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิ มัญญะถะภิกขเว วิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวา ตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปา ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะสมิ มัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะ ภิกขเวกิยังกิญจิรูปังอตีตานาคะตะปัจจุปันนัง อชันตังวา ปะหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปะณีตังวา ยันทู เลสันติเกวา สัพพังรูปัง เนตังมะมะเนโส หะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง ยากิญจิเวทนาอตีตานาคะตะปัจจุปันนา อชันตา วา ปะหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา ยาทูเลสันติเกวา สัพพา เวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง ยากาจิ สัญญาอตีตานาคะตะปัจจุปันนา อัจฉตาวา ปะหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา ยาทูเลสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะ เมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัม ทัฏฐัพพัง เยกิญจิสังขาราอตีตานาคะตะปัจจุปันนา อัจฉตาวา ปะหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีวา ปะณีตาวา เยทูเลสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัพ ทัฏฐัพพัง ยังกิญจิวิญญาณัง อตีตา นาคะตะปัจจุปันนัง อัจฉตังวา ปะหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปะณีตังวา ยันทูเลสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมิเนเมโสอัตตาติ เอวัมเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตตาวา อริยสาวโก รูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทัง วิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสมิงติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาปิ วุสิตัง พรหมจริยัง กตังกรณียังนาปะรัง อิฏฐตายาติปชานาติติ อิทะมะโอจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิงจะปะนะเวยกรณัสมิง พัญญมาเนปัจจวัคคียาภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเหเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ คลิปถัดไปบทที่สิบสี่ มหาสมัยสูตร